สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่เส้นถนนประชาสโมสรนะครับ ตรงนี้รถจะเริ่มติดหน่อยเพราะว่า <coughs> เป็นช่วงเลิกเรียนพอดีแล้วก็ช่วงเลิกงานด้วย ตอนนี้บ่ายสามสี่สิบกว่าแล้วครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมขับให้ดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆรถต้องบอกว่ารถติด เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าครับรถติด ตรงช่วงนี้ตรงช่วงที่ผมขับอยู่ยังไม่ติดนะ รู้สึกว่าข้างหน้าจะมีด่านนะครับ โอเค ช่วงโรงเรียนเลิกพอดีครับ เมื่อกี้ตำรวจ ประมาณสิบกว่าสิบกว่าคนได้นะ ก็คอยตรวจแล้วก็คอยดูแลความเรียบร้อย เส้นที่ผมวิ่งนี่เดี๋ยวจะไปทะลุตรง สี่แยกไฟแดงใหญ่ตรงสามเหลี่ยมนะครับ แต่ผมจะเลี้ยวออกซ้าย โอ้ไฟแดงไม่ทันครับเลี้ยวออกซ้ายไปเซ็นทรัล ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไปทำธุระแป๊บหนึ่ง รถ ติดครับ มาช่วงนี้ต้องทำใจอีกแล้ว โอ้เมื่อเช้านี้ก็ทำใจตอนเย็นก็ทำใจอีกรอบหนึ่ง นี่แหละครับ เป็นเป็นโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ถ้าไม่ย้ายบขสไปผมว่าโอ้โห ยิ่งกว่านี้ครับ คุณติดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแน่ไม่ได้ออกไป เนี่ยครับก็ปล่อยทีละยี่สิบห้าวิ ไม่รู้จะทันหรือเปล่ายี่สิบห้าวิได้ได้ไปอยู่ประมาณสิบคัน อ่าคันนี้ก็จะเลี้ยวอ่าเอาไงกันแน่ โอ้โห ได้อยู่สิบคันครับ ไฟแดงไฟไฟเขียวน้อยไปหน่อยปล่อย ปล่อยน้อยไปหน่อยครับ ต้องมาติดตรงนี้อีก ต้องเจออีก หนึ่ง สองต้องเจออีกสองไฟแดงครับถึงจะเข้าชุมแพ โอ้เยอะ <laughs> ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมเข้า อ่าเซ็นทรัลเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งครับ ก็ถ่ายดูบรรยากาศหน่อยอันนี้ก็เป็นนี่ครับสวน อนุสาวรีย์จอมพล สฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ นี่ก็มาซ่อมแซมใหม่ทำใหม่ นี่ครับเห็นไหมครับจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ น่าจะเป็นผู้ก่อตั้งหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะข้อมูลตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะออก ซ้ายนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าเซ็นทรัลนี่ครับ ขวามือผมก็เป็นบขสเก่า นี่ครับ บขสเก่า โอ้ว่าจะแวะซื้อซาลาเปา เจ้านั้นก็ สงสัยจะไม่ได้แวะครับเพราะว่า มันเย็นแล้วบ่ายสามกว่าแล้วกว่าผมจะไปถึงบ้านก็ น่าจะเย็นเลยน่าจะหกโมงเลย พอดี เลี้ยงหมาไว้ด้วย เดี๋ยวไม่ได้กินข้าว ต้องรีบกลับใช้เวลาประมาณชั่วโมง ขับรถจากนี่ไปชุมแพประมาณชั่วโมงหนึ่งครับแต่ว่ามามาติดรถติดนี่กินเวลาไปกับครึ่งชั่วโมง อ่ะโอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งที่เซ็นทรัลครับ โอเคครับผมก็ เลี้ยวซ้ายจะเข้า เซ็นทรัล นะ ผมคาดว่าน่าจะรถติดแน่นอน แล้วก็ที่จอดรถน่าจะยากมาก นี่ครับตรงไปก็เข้าชุมแพเดี๋ยวผมขอแวะ เซ็นทรัลก่อนนิดนึงนี่ก็เป็นทางลอดอุโมงค์นะครับ นี่ครับ อุโมงค์สั้นๆไม่เยอะไม่ไม่ไม่ยาว ลอดลอดเสร็จแล้วก็ไปเจอไฟไฟแดง ผมว่ามันสร้าง สร้างสั้นไปครับ <coughs> จริงๆแล้วอยากจะให้ไปทะลุนู่นเลย โลตัสแมคโครเลยเหมือนกับญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นเขาว่าแบบ ใส่ทำอุโมงค์แบบลอดไปเป็นกิโลเลยครับ ในระยะ ไม่รู้เท่าไหร่นะครับผมไม่แน่ใจ นี่ครับซ้ายมือก็เข้า เซ็นทรัล ผมขอทำธุระก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าว รถคันนั้นไปวิ่งทำไมเลนนู้น <laughs> ละเมอหรือเปล่า <laughs> ละเมอละเมอ ผู้หญิงขับด้วย เข้าผิดเลนครับ ศูนย์บีควิกก็อยู่ตรงนี้มาเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อเปลี่ยน แม็กก็ตรงนี้เลยครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่ครับที่จอดรถเยอะแยะ ผมไปจอดนู่นนะปกติผมไปจอดชั้นบนสุดเลย โล่งดี อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถก่อน เดี๋ยวไม่มีสมาธิ